สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ 9 ธันวาคม 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ 8 กันก่อนเนาะซึ่งวันที่ 8 แอดให้วิ่งรูดที่ 5 6 2 เน้นไปที่ 5 แต่ว่าวันนี้ 5 ไม่มานะคะ พี่พี่จ๋าดูแล้ว 5 แอดหลุดเนาะตัวที่เน้นนะคะมาดูผลกันในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจออก 7 8 6 ล่าง 70 นะคะ อันนี้แอดก็หลุดไปเนาะมาเฉพาะวิ่งรูดที่ 6 นะคะถ้าใครนำ6ไปเป็นแนวทางก็จะได้ในตัวกลับนะในรอบพิเศษ 133 ล่าง 03 อันนี้แอดหลุดไป ในรอบปกตินะคะ 223 นะคะ เด่นที่ 2 วิ่งรูดที่ 2 มา 2 3 มาตรงๆตัวที่แอดเน้นเลยนะคะสำหรับในรอบปกติ ส่วนล่าง 86 ก็มาในวิ่งรูดที่ 6 นะคะ VIP 779 นะคะ ล่าง 49 วิ่งรูดนะคะ ไม่มาแต่ว่าแอดเน้นไปที่ 67 คู่กับ 97 มาในตัวกลับนะคะพี่พี่จ๋าตามต่อแล้วกันเนาะก็ลุ้นได้รักสีน้อยเหมือนเดิมนะคะสำหรับในชุดนี้นะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะแต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไป เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่พี่จ๋ากดไลค์เปิดการมองเห็นให้แอดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันนะคะ กดไลค์ก็กดฟรีนะคะพี่พี่จ๋าขอคนละไลค์นะคะ ชุดโค้งสุดท้าย มาตามต่อกันของวันที่ 9 วันที่ 9 ก็ขอให้มาขอให้ปังอย่างน้อยก็มาสักคู่สองคู่ก็ยังโอเคนะคะ ในสี่น้อยที่ให้ไป6คู่นี้มา2ก็โอเคแล้วนะคะ มาตามต่อกัน เด่นนะคะ เด่นวิ่งรูดเนาะแอดให้เด่นไปที่ 4 7 1 เน้นไปที่ 4 นะ แต่ถ้าใครไม่ชอบ 4 เนาะก็ 7 กับ 1 แล้วกันนะคะพี่พี่จ๋าชุดวินนะคะ ใครจะจับวินในนี้ก็ได้สำหรับ 4 นะคะสำหรับ 4 ของแอดมี 4 5 4 7 ส่วน7นะคะ73 76ดู มี7ทุกอันเลยไปเด่น7เลยดีไหม15 17นะคะอ่ะใครไม่ชอบจับวินในนี้ได้เลยนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับ4แอดเน้นไปที่47 76แล้วก็17นะคะ ไป7หมดเลยใครไม่ชอบ76กลับหัวเป็น79เนาะมาแล้วมาอีกได้นะคะสำหรับ7997อ่ะมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ